สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับฟ้านะคะ Miss Tourism World Thailand ค่ะ แล้วก็
เชอรินนะคะ ทูตการท่องเที่ยวและการกีฬาค่ะ วันนี้นะคะเราก็เป็นตัวแทนเพื่อนๆเนี่ยพาทุกคนมาเที่ยวกันค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่
วัดถ้ำกลองเพล
วัดถ้ำกลองเพลนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เรามีสะพานบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะที่พาเรามาสู่สถานที่ศาสนาแห่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นใครคะพี่เชลิน
ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่สมานนะคะ คุณากรไพบูลย์สิริค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าวัดถ้ำกลองเพลของเรานะคะ เป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมากๆ จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวต้องคอยติดตามเลย
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับคุณลุงสมา
ลุงสมา น
น
ครับผม ผมในสมานคุณากรไพบูลย์ศิริได้มาที่วัดถ้ำกลองเพลแล้วนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของวัดถ้ำกลองเพลแล้วก็ผมได้รับเกียรติเชิญมาเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการเจดีย์ของหลวงปู่บุญเพ็งที่เดี๋ยวพาจะให้น้องๆพาทุกท่านไปชมนะครับ ของวัดถ้ำกลองเพลมีอะไรมั่งที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ขาวหลวงปู่บุญเพ็งมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดำรงไว้ในพุทธศาสนาความเป็นอยู่นะครับ ของวัดถ้ำกลองเพลเดี๋ยวน้องๆทั้งสองท่านจะพาไปดูนะตอนนี้เลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ธรรมชาติที่นี่สวยมากนะครับ ทุกอย่างนี้เป็นธรรมชาติหมดเลยนะครับ ซึ่งสมัยหลวงปู่ขาวเนี่ยท่านมาจำจำวัดอยู่ที่เนี่ยท่านเลือกสถานที่แห่งนี้ครับ ที่วัดถ้ำกลองเพลนะครับ
สวยมากนะ อันนี้เป็นหินธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
และเป็นหินธรรมชาติหมดนะครับ
อืม
เป็นสิ่งที่หายากแล้วที่ในในปัจจุบันที่เราจะหาธรรมชาติอย่างนี้ได้นะครับ
สวยมาก
ป๊าด สาวงามแท้หวา
อันนี้ก็เป็นเจดีย์ของหลวงปู่บุญเพ็งนะครับ คือเป็นการออกแบบ ที่ เป็นแบบทรงที่มี ข้างในได้เก็บบรรจุ เอ่อ ธาตุพระธาตุอธิธาตุของหลวงปู่บุญ
อัฐิ นะคะ
โอ
เพ็ง
โอ้
แล้วก็มีบรรจุ
้
พระบรมสารีริกธาตุ ที่ได้รับจากสมเด็จ พระสังฆราชมานะครับ
ค่ะ
อยู่ข้างบน
อืม
โอ้อันนี้เห็น
นี่ครับ
แดดร้อนๆแบบนี้คือไม่ได้รู้สึกร้อนเลย
ใช
ใช่ครับ
นะคะเพราะล่มเย็นมาก
เย็นมากนะครับ
ลมเย็นมาก
ครับตอนนี้เราเดินขึ้นก็ผ่านประตูเข้าไปกับหลวงปู่บุญเพ็งข้างบนนะครับ
ได้เลย
เชิญเลยครับ จะมีเหรียญ ที่ผมสร้างไว้ใส่ในโถโถละพันห้าร้อยเหรียญจะเก็บไว้ข้างหลังแต่คนจะมองไม่เห็น ที่เราไม่ต้องการให้คนเห็นเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีคนที่ไม่หวังดีเข้ามาลักไปก็ได้ แล้วเราที่เก็บเหรียญไว้เพื่อว่าอีกหน่อยอีกร้อยปีเมื่อไหร่ที่มีการบูรณะถ้าจะเจอเหรียญเนี่ยเขาก็เห็นประวัติความเป็นมาของของเหรียญนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับงั้นเรามากราบหลวงปู่บุญเพ็งด้วย ครับตอนนี้เราจะเดินไปที่สวนหินนะครับ แล้วขึ้นมาบนนั้นเนี่ยเราจะไปเจดีย์ของหลวงปู่ขาวนะครับซึ่งอยู่ข้างบนเห็นไหมครับหลวงปู่ขาวเนี่ยจะมีช้างประดับอยู่แล้วก็มีพญานาคนะครับแต่แถวนี้จะเป็นสวนหินทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
สวยไหมครับ
ค่ะ อันนี้เป็นหินที่มาจากธรรมชาติโดย
ใช่ครับธรรมชาติ
แท้เลย
ไม่มีการตบตกแต่งนะครับเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยเป็นสวนหินนะครับ
ค่ะ สวยมากค่ะ
สมัยหลวงปู่ขาวมาอยู่ท่าน
ว้าว
หลวงปู่ก็คงหาสถานที่นี้เป็นสวนหินสักหน่อย
อืม
ถึงมาจำวัดอยู่ที่นี่นะครับทางนี้เลยครับ
โอ้สวยมากเลยนะคะ
จริง
ธรรมชาติมาก
ครับ อันนี้เป็นธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับ
ค่ะ บอกเลยว่าอันนี้คือแบบมาจากธรรมชาติโดยแท้เลยนะคะเป็นสวนหินที่แบบว่า
ครับ
ของแท้จริง
ดูดิฮะความสวยงาม
ๆธรรมะจัดสรรนะคะ
ครับ
มาอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์กนะคะที่สวยมากเลยตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ใช่
โครงการอ่างเก็บน้ำ
ห้วยยางเงาะ
ห้วยยางเงาะ
เงาะ
นะค
ใช่
เป็นโค
ะ
ค่ะ
รงการพระราชดำริของในหลวงรเก้า
อืม
นะครับ ทำให้ประชาชนหมู่บ้านต่างๆได้รับน้ำจากเขื่อนนี้ไปอ่างเก็บน้ำนี้ไปใช้นะครับ
ใช่ค่ะ
ดูได้เป็นไงครับบรรยากาศ
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะ
ร่มรื่นมาก
ครับ
คะแล้วก็
มีประโยชน์มาก
ด้วยความที่มีน้ำอะก็ทำให้แบบอากาศเย็นสบายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะร่มรื่น
ใช่ครับใช่
ใช่
ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ
ใช
อ่า
ที่สำคั่ญสาวๆต้องชอบแน่เพราะว่าเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
จริง
อ่า
สำหรับ
ค่ะบอก
ใช่
สถานที่แห่งนี้
เลยว่าถ้าได้มาเก็บช็อตตรงนี้นะ
จึ้ง
unseen อีกแล้ว
ร้อยไลค์ล้านไล
unseen ประเทศไทยอีกแล้วจริงๆค่ะพลาดไม่ได้เลย
ค์ จริงค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปรอดูรูปสวยๆกันดีกว่าค่ะ
ครับได้ครับโอเคครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ในวันนี้นะคะวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดถ้ำกองเพลนะคะบอกเลยว่าได้ความสุขกายสบายใจนะคะกลับไปเป็นไงบ้างคะพี่เชลิน
ใช่แล้วค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะที่สำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะก็ต้องขอบคุณลุงสมานมากเลยนะคะที่พาเราเดินชมวัดในวันนี้แล้วก็ให้เกร็ดความรู้ดีๆต่างๆเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วพวกเรานะคะก็หวังว่าเพื่อนๆที่รับชม อี พี นี้อยู่นะคะก็จะได้รับความรู้ความสุขกายสบายใจกลับไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะว่าจะเป็น
ใช่
ครับ
ยังไงค่ะ
ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนต้องรอดูกันนะคะรับรองว่าสนุกไม่แพ้ อี พี นี้แน่นอน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับ ครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย